ป๊าป๊าทำอะไร
เพิ่มเชื้อเห็ดครับ เบิ่ง นี่หยัง พี่น้อง เชื้อเห็ดอัดเม็ด
<laughs> ซื้อเพิ่นมา
ซื้อเพิ่นมาครับอันนี้
เฮ็ดจั่งใด
เพิ่นว่าเอามาจอกใส่แล้วก็ใส่สองซ้อน
ใส่สองซ้อน
นะครับ แล้วก็กบไว้
อันนะครับ ใส่ฮากมันเนาะเพิ่นว่านี่ฮาก
ครับ
ตามไปเบิ่งฮากเนี่ย
ครับ
ใส่ต้นใด ใส่ต้นยางนา
ต้นยางนาครับ ต้นยางนา
<laughs> ต้นยางนาเฮา
แล้วก็กบไว้นะครับ
กบไว้
กบไว้ จั่งมาถ่าเบิ่งบัดทีนี้
เฮ็ดมาทุกวิถีทาง ก่อนหน้านี้
รดราด เฮาก็รดราดมาแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ว่า
เอาชนิดน้ำมารดราดแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ว่าพันธุ์ยางนา ซุมนี้ก็คือว่ามีเชื้อเห็ดมาแล้วเนาะ
ครับ
ซื้อซุมเขาเจ้าใส่เชื้อเห็ดมาแล้ว บัดทีนี้ปลูกมาแล้ว 4 ปี ก็ยังบ่เห็นเห็ดจักดอก
ครับ
ก็ซื้อแบบซุมราดมา
ราดก็ใส่ เฮาก็ใส่แล้ว
ก็ยังบ่เห็นดอก <laughs> เที่ยวนี้ <laughs> เพิ่นว่าแบบ
แบบอัดเม็ด
แบบอัดเม็ดว่าซั่น ถุงนี่ถุงละ 100 ได้อค่ะพี่น้อง
ถุงละ 100 ประมาณโลหนึ่ง
ถุงละ 100 บาทนะคะ ถุงละ 100 บาทนะคะ ซื้อเพิ่นมาเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าจักปีจั่งสิได้กินเห็ดนะคะ บ่รู้คือกันนะคะ
ต้องลองเบิ่งซุแนว
เดี๋ยวจะพาเบิ่งต้นยางนาได้อค่ะ ว่า 4 ปีนะคะ สูงส่ำใดนะคะ นะคะ 4 ปี สูงอยู่เด้อค่ะ ปูนสูง จักเมตรละหือป๊าป๊าส่ำนี่
สิบ่ 6-7 เมตรครับบ่ครับ
นะคะ นี่ โคกหนองนานะคะ <laughs> เฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อจะได้กินเห็ด
โคกหนองนาน้อย
บ่รู้ว่าจะได้กินง่ายบ่เนี่ยค่ะ พวกต้นน้อยๆก็มาซ่อมเด้อค่ะนี่ ก็คือมันตายเนาะ มันตายก็เอามาซ่อมนะคะ มันตายก็มาซ่อมเนาะ
ต้นน้อย
ลองเบิ่งว่าสิได้กินเห็ดนำเพิ่นบ่ ผู้ลางคนเพิ่นว่าปลูกปี 2 ปีเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่เฮานี่ 4 ปีกว่าแล้วเด้ค่ะ จะย่างเข้าปีที่ 5 แล้ว เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่ปี 64 นะคะ 64 กุมภา 64 เนาะป๊าป๊าเนาะ
ครับ
กุมภา 64 เฮ็ดมานะคะ บ่ทันได้ผลค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ย่อท้อนะคะ <laughs> บ่ย่อท้อ วิธีไหนนะคะ ที่จะทำให้เรามีนะคะ ป่าเห็ดหรือว่าโคกเห็ดเป็นของเจ้าของนะพ่อเนาะ
ครับ ก็ลอง
นะคะ เบิ่ง ก็ลองเบิ่งนะคะ
ลองในที่ดินเจ้าของ
ลองเบิ่งในที่ดินเจ้าของนะคะ โคกหนองนานะคะ เหมือนที่บอก ใช่ว่าทุกคนทำจะสำเร็จเนาะ
ครับ
แต่ยังไม่สำเร็จเราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เราก็บ่ยอมแพ้ เราก็สู้ๆเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกว่าหน้าฝนปีหน้าจะมีเห็ดอีกบ่นะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ